ทุกคนเรามาที่ Thaning พระรามเก้าเซ็นทรัลพระราม nine ทุกคน คลิปนี้ขอเป็นสั้นๆให้ชาวโลกที่แบบไม่ชอบดูยาวๆนะฮะ Thaning เขาปังมากทุกคนมี สาม สาขาแล้วฮะเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ที่ไอคอนสยามชั้น หก ลงรถไฟฟ้าเจริญนครถึงเลยนั่งรถไฟฟ้าสายสีทองไปเลยทุกคนนะฮะนี่ก็จะมี signature เมนูเมนูนะครับ Thaning จะเป็นการนำชามาผสมกับมะนาว smash แล้วก็ shake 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 แบบนี้เลยทุกคน เขาจะ smash ฮะเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ครั้ง เพื่อจะได้ให้ความเป็นมะนาวเนี่ยยิ่งกว่า squeeze นะทุกคน ถ้าเกิด squeeze นี่ก็คือบีบคั้นใช่ไหมฮะ แต่เขาใช้วิธีการทุบตีมะนาวเขาเรียกว่า smash ฮะตำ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 ฮะ อันนี้ขนาด หนึ่ง ลิตรฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนตำกันเข้าไปนะฮะทุกคนน่ารักมาก แล้วก็จะมีภาชนะที่แบบคนชอบสะสมเนี่ยจะถูกใจมาก แล้วก็จะมีเวลนะฮะซื้อ สอง กระปุก สอง กระปุก สอง กระปุกนะฮะก็ได้ หนึ่ง เวล ถ้าเกิด ห้า เวลก็มาแลก signature ได้ หนึ่ง เมนูนะครับ อันนี้ครับที่เป็น ห้า ตัวมาแลกได้ หนึ่ง แก้วฮะทุกคนเมนูชาไทย ชามะลุมะลินะฮะชาดำฉีเหมินมะนาวเย็นชาไทยเอ่อรวมทั้งเป็นชาดำก็มีนะฮะชาเขียวด้วยทุกคน ตอกย้ำกันอีกทีหนึ่งนะฮะทุกคนนี่ฮะจะเป็นเมนู signature เมนูใหม่สดๆด้วยฮะทุกคนอันนี้เป็นเอาฝรั่งพันธุ์คัดพิเศษ Selected Pinky Guava นะฮะรวมทั้งสตรอเบอรี่ที่มีคุณภาพเขาเรียกว่า Superior Pinky Strawberry แล้วก็รวมไปถึงใบชามะลิแท้ๆ เป็น Original Jasmine Tea Leaves ใบชาแท้ๆเลยทุกคน จะนั่งทานที่นี่หรือจะ Take away ก็ได้ฮะทุกคนนะฮะไรเดอร์เข้ามาตลอดเลยอืมอร่อยมากทุกคนไม่อยากจะเซดนะครับไม่ได้อวยนะสาบานนะฮะอันนี้ของจริงของแท้อยากให้โลกรู้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วบอกต่อนะฮะว่าเราควรชาเนี่ยมันเป็นสมุนไพรเนาะครับกินชานี่บำรุงนะฮะทุกคนแถมมะนาวเข้าไปอีกเป็นแบบ very healthy helpful จริงๆทุกคนอืมอันนี้หอมมะลิมาก ความเป็นมะนาวเขาเข้ากันได้อะค่ะอันนี้เป็นอู่หลงค่ะทุกคนอืมสุดยอดฉันจะบ้าตายอร่อยมากอันนี้เป็นหนึ่งลิตรนะครับทุกคนนี่ขนาดหนึ่งลิตรใหญ่มากนะครับอันนี้เป็น Luna White ทุกคนเป็นเหมือนกับว่าเป็นเอ่อจันทริยคราสใช่ไหมจันทคราสสีขาวก็คือก็จะเป็น White Luna นะครับเลมอนนะทุกคนจ๋าอืม อันนี้มีความเป็น ความเป็นแซบที่มันมีความเป็นนมขาวๆใช่ไหมเออเราต้องไปแอบถามว่าเขามีอะไรใส่เข้ามาตรงเนี้ยทำไมถึงแบบว่าน่ารักมาก อร่อยที่แบบว่าแต่ละอันเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมล่ะสามใบเถาทุกคน อร่อยจริงฮะอร่อยคนละแบบชัดเจนมากค่ะเพราะบางทีเราไปซื้อชามาใช่ไหมไม่รู้ชาอะไรไม่รู้กินเหมือนกันไปหมดเลยแต่อันนี้แตกต่างค่ะแต่ละเมนูแตกต่างแบบแบบ exactly completely finally eventually มากๆเลยทุกคนจ๋าอร่อยมากค่ะคุณภาพมากสุขภาพเข้มข้นเลยค่ะทีเนี้ยค่ะ นะฮะสุขภาพเข้มข้นหมายถึงว่าอะไร ฮะไม่มีสารเคมีเพราะว่านี่เป็นเขาเรียกว่า plant based นะทุกคนก็คือใช้ความเป็นพืชผลไม้ผักผลไม้นะฮะไม่มีสารเคมีนึกออกไหมฮะเหมือนกับเวลาเราแปรงฟันนะเราจะรู้สึกบางยี่ห้อมันมีความเป็นเคมีแต่บางยี่ห้อมีความเป็นสมุนไพรก็จะรู้สึกโล่งปากอันนี้ก็เหมือนกันค่ะกินแล้วแบบแข็งแรงแน่นอนเพราะมัน healthful อะทุกคนมันก็เลยทำให้ร่างกาย healthy ก็ต้อง Thaning อันนี้ไม่ได้อวยนะทุกคนอะไรดีเนี่ยเราต้องนำมาบอกต่อจึงบอกว่าช่องของเราแม้จะเป็นช่องเล็กๆนะฮะแต่เราไม่ลืมที่จะนำสิ่งดีๆมาฝากแล้วก็ตลอดไปด้วยนะฮะฝากทุกคนติดตามช่องของเราด้วยนะของพวกเราใครจะไปเที่ยวจังหวัดไหนไปพักที่ไหนเปิดดูได้เลยหาไป search หาที่กาญจนบุรีไปชุมพรการ์เด้นไปรีสอร์ทคลองสวนพลูไปโรงแรมรักไทยเอสเทียโรงแรมดังๆชุมพรการ์เด้นนะฮะชลิชารีสอร์ทณทับเที่ยงที่ตรังเราไปเอามาฝากกันเยอะแยะมากมายค่ะทุกคนนอกเหนือจากโรงแรมดีๆก็จะเป็นร้านค้าดีๆก็ไม่เว้นค่ะทุกคนจากวัดดีๆถนนคนเดินน่ารักน่ารักน่าสนใจมีสาระอย่างไปสระบุรีอย่างเงี้ยเราก็พาไปเจอวัดที่พระแก้วมรกตเคยประดิษฐานที่จังหวัดสระบุรีอยู่วัดหนึ่งนะฮะชื่อวัดเอ่อศรีบุรีรัตนารามซึ่งไม่มีใครจะรู้มากนักว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญกับจังหวัดมากๆเพราะว่าจะมีสักกี่วัดใช่ไหมฮะที่พระแก้วมรกตจะไปประดิษฐานที่นั่นตั้งหนึ่งเดือนเนี่ยทุกคนก่อนที่จะมานำมาที่กรุงเทพมหานครจนทุกวันนี้ก็ไปอยู่ที่นั่นหนึ่งเดือนพระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะให้เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไปตีเอาวัดเอ่อวัดเอาพระแก้วมรกตคืนมาจากลาวไงฮะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นเขายึดไปเป็นการชั่วคราวแต่ว่าไม่ยอมคืนเราก็ต้องเอาคืนมาจนทุกวันนี้เนี่ยนะฮะพระแก้วมรกตก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะฮะและตอนนี้คือ Thaning นะฮะจะเป็นสิ่งเมนูที่แบบว่าคุณภาพคู่กับสังคมไทยเราต้องสนับสนุนค่ะอะไรดีเราก็บอกว่าดีทุกคนอร่อยมากขอดูดอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวคลิปจะยาวไปอีกนะฮะทุกคน มัวแต่พูดนะฮะลืมดูดฮะงั้นฝากด้วยนะจ๊ะทุกคนสามสาขาจ้า search หาใน Google ได้เลยค่ะทุกคน นะฮะนี่ค่ะ ตั้งแต่ปี สองพัน since สองพันสิบเจ็ด มานะฮะจนปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แล้วทุกคน